อ๋อ นี่ ชอบเซเลอร์มูนนี่เอง ถึงว่า ครั้งแรกนี่ก็ แปลงร่างผดุงความยุติธรรมซะแล้ว
แล้วของคุณดีตายอ่ะชอบดราก้อนบอล
โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย ของที่ชอบเงินของสะสมก็เงินสิ่งที่อยากได้ก็เงินแถมสียังชอบสีเงินอีกเหรอโอ้โหคุณ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณนี่น่าเงินมากเลยนะ
ก็ดีกว่าคุณก็แล้วกันทำแต่งงานมีเงินไม่มีความฝัน
นี่ครับ ใครว่าผมไม่มีความฝัน ความฝันของผมก็คือ ทำให้ครอบครัวและคนที่ผมรักมีความสุข
หล่อมาก แล้วเพื่อนสนิทอะ
ไม่ไม่มีอ่ะ ผมสนิทกับคุณพงเพชรที่สุดแล้ว
รักแรกอะ ใช่คุณแอปปะ
อืม แล้วรักแรกของคุณเนี่ย คงจะเป็นไอ้จีดิ
ไม่ใช่ พี่ข้างบ้านอะ ตอนฉันเด็กๆชื่อว่าวันโชติ ฉันเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมเพื่อนๆชอบล้อฉันว่า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ พี่วันโชติเขาปกป้องฉันตลอดเลย เหมือนคนในครอบครัวฉันเลย
เขาอยู่ไหนวะล่ะ
เขาไปเรียนต่ออะ จนฉันย้ายบ้าน ก็เลยไม่ได้เจอกัน ถ้าได้เจอกันอีกครั้งก็คงดี
แล้ว แม่คุณเนี่ย คุณไม่อยากเจอท่านบ้างเหรอ
ไม่อะ ฉันลืมแล้วด้วยซ้ำว่า เคยมีแม่
จริงๆ ชีวิตเราสองคนก็คล้ายกันเหมือนกันนะ ไม่มีพ่อมีแม่เหมือนกันเลย
ไม่เห็นจะเหมือนกันเลย คุณมีน้องชาย มีป้า ดีกว่าฉันตั้งเยอะ ฉันนี่สี่ตัวคนเดียว ตื่นแล้วเหรอลูก อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมคะ
แต่คุณก็ยังมีโมจิแล้วก็มีผมไง ผมเป็นครอบครัวคุณเองนะ
ขอบคุณนะ ท่องแค่นี้ใช่ไหม สบายมาก
ยังมีอีกอะ
อะไร
ก็ ภาคปฏิบัติอะ
จะบอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่ามโนเลยคุณ นี่ผมหมายถึงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราสองคนจะต้องทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้นไง
กิจกรรมอะไรอ่ะ
เอานะเดี๋ยวก็รู้เองแหละ นิดเดียวอ๋อ
สู้สู้ ไม่น่ากลัวเลยเหรอคะ
โอ้โหจริงเหรอ
ไหนไหนพาไปหน่อยพาไปหน่อยไปยังไงไปยังไง
ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มก่อนยิ้มลูก
หนึ่ง
หนึ่งสองสามหนึ่ง สองสามฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเอาไป เฮ้ยเอาไปโอ้โห
อันไหนคะ หัวใจไหม หัวไหม
อืม อร่อยไหมครับยิ้มเลย happy
ขอบคุณมากนะที่พาฉันกับลูกมาเที่ยววันนี้ สนุกมากๆเลย
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เที่ยวเล่นเป็นเด็กๆแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะ นี่คุณแม่ทำนะคุณแม่เป็นคนป้อนนะครับ นะ
หนูจะกินเองเหรอคะ
เออ
อ่ะอ่ะโอเค
เออ กินด้วยได้ป่ะ